การ ทรงฌานเจริญฌาน เป็นการ ข่มความคิด บ่ให้มัน นำเรื่องต่างๆที่ตาเห็นหูได้ยิน เข้ามาคิดปรุงแต่ง สรุปความเห็นเพื่อให้เกิด อัตตาเกิดตัวตนเกิดอารมณ์นั่นแหละ ตามธรรมดาแล้วคนเฮาบ่มีเครื่องอยู่ สิอยู่เฉพาะความอยากได้ อยากได้ในกองการกิเลสทั้งเบิดนั่นแหละ อยากรวยอยากได้เงินได้ทอง ทรัพย์สมบัติต่างๆอยากได้คนนั้นคนนี้เป็นเมียเป็นผัว อยากได้แบบนั้นอยากได้แบบนี้ตามตาเห็น ตามหูได้ยินเรื่องราวต่างๆความเคยชินของคนสิต้อง ความคิดนั่นสิแล่นไป มันสิไปดึงเอาสิ่งที่เห็นมาคิด คิดอยากให้เป็นจั่งซั้นอยากเป็นจั่งซี้อยากได้แบบนั้นอยากได้แบบนี้นะ ในรูปในรสในกลิ่นนั่นแหละในเสียง การทรงฌานเจริญฌานเลยเป็นการ ข่มความคิด หรือให้รู้ทันความคิด ถ้าเฮารู้ทันความคิดแล้ว ความคิดนึกปรุงแต่งต่างๆมันก็สิบ่ค่อยเกิด อารมณ์ก็บ่ค่อยเกิดภพก็ค่อยๆดับลงไปอารมณ์ความรู้สึกคือภพ พอใจกับบ่พอใจนี่แหละคือภพ แสดงว่าให้ทุกคน ทำให้บ่อยทำให้มากทำให้เกิดความเคยชินเถอะ อำนาจฌานที่เฮาเพ่งอยู่หรือจับอยู่ ในจุดเดียวทำความรู้สึกอยู่เพียงจุดเดียว นี่ก็เป็นวิธีการหนึ่ง นะบ่ได้ เอามายืนยันตัดสินว่าต้องวิธีนี้เท่านั้นวิธีอื่นไม่ใช่ก็บ่แม่นเด้อ ก็คือนี่ก็เป็นเพียงวิธีหนึ่ง ที่สิเป็นการ ละกิเลสตัณหาข่มเพื่อให้เกิดการละให้ตัดให้ขาด ออกจากความอยากได้ดีมีเป็น การข่ม โดยวิธีที่เฮาสร้างขึ้นมาเรียกว่า กรรมฐานอันหนึ่ง หรือสร้างฐานที่ตั้งให้จิตหรือเครื่องอยู่ วิหารธรรม เครื่องอยู่แห่งความรู้สึกของเฮาเอง ถ้าเฮาคิดใคร่ครวญดีๆเด้อเอาไปพิจารณาใคร่ครวญเอาเอง ปกติแล้วเฮาบ่ทันได้ยินได้ฟัง การแสดงธรรม และวิธีการประหัตประหารกิเลสตั้งแต่กี้ เฮาถึงมีแต่ความคิดอยากได้ อยากได้อันนั้นอยากได้อันนี้นั่นเป็นเครื่องอยู่ของสัตว์โลก เครื่องอยู่ของสัตว์โลก จะกินอาหารแซ่บๆอยากกินนั่นอยากกินอันนี้ อยากมีชื่อเสียงโด่งดังอยากให้คนรู้จักอยากให้คนเคารพนับถืออยากให้คนเชื่อฟัง นั่นคือเครื่องอยู่ของหมู่สัตว์ พวกเฮาเองสัตว์ก็ดี ตะกี้มันเป็นแบบนั้น อยากได้รถคันงามๆยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ อยากใส่เครื่องประดับประดานั่นเป็นเครื่องอยู่ ที่ความคิดเขาไปยึดไปติดเบิดอิหยังก็ดี อยากได้นาอยากได้เลือกสวนไร่นาที่ดินบ้านจัดสรรภูเขาแบบนั้นแบบนี้อยากได้น้ำอยากได้อ่างน้ำสระว่ายน้ำเครื่องอำนวยความสะดวกสารพัดนั่นคือเครื่องอยู่ ที่จิตไป ที่ความคิดของเฮาเอง ไปแอบอิงไปแอบแฝงไปตั้งไว้ อยู่ในสิ่งทั้งหลายเหล่านั้น เพิ่นจึงเอิ้นว่ากิเลส 1,500 ก็หมายถึงสรรพสิ่งทั้งเบิดนั่นแหละ สรรพสิ่งบ่ว่าจะเป็นวัตถุหรือสิบ่เป็นวัตถุก็ตาม นั่นแหละ ความคิดของเฮาสิไปนึกไปปรุงไปแต่งให้มันเป็นแบบนั้นมันเป็นแบบนี้มันได้อย่างซั้นจั่งซี้อยู่ตลอด อยากได้หญิงอยากได้ชาย แม่นลูกก็อยากได้ลูกแบบนั้นอยากได้ลูกแบบนี้หน้าตาจั่งซั้นจั่งซี้แม่นผัวก็อยากได้แบบนั้น เมียก็อยากได้แบบนั้นคิดปรุงแต่ง ทั้งๆที่มีผัวมีเมียนั่นแหละแต่ว่ามันก็คิดอยากได้แบบนั้นอยากได้แบบนี้เป็นจั่งซั้นจั่งซี้เปรียบเทียบ เลยเอิ้นว่าจิตมีที่ตั้งไปตั้งอยู่เฉพาะ ความอยาก ตั้งอยู่ในสิ่งที่อยาก ถ้าเฮามาฝึกมาหัดแล้ว การทำจิตให้ตั้งมั่นทรงอยู่ในความรู้สึกอันเป็นหนึ่งเรียกว่าทรงฌานเจริญฌาน เฮาก็สิค่อยๆเห็นความคิดที่มันนึกมันปรุงมันแต่งไปเรื่อยดอก นึกปรุงแต่ง ไปกับเรื่องราวต่างๆที่ว่ามานั่นแหละ ทีนี้ถ้าเฮา บ่ต้องไปหาลึกล้ำอิหยังมากเพียงแค่ขั้นต้นหรือปฐมฌาน ลมหายใจนี่กับเฮาทำความรู้สึก อันเป็นจุดเด่นขึ้นมาอยู่อันหนึ่ง คือตรงกลางระหว่างคิ้วหรือหน้าผากเฮาเองเรียกว่าจับจุดอุณาโลม ถ้าเฮาเอาความรู้สึกเอาความคิด มาคิดอยู่ในลมหายใจนี่คิดอยู่ในตรงกลางระหว่างคิ้วหรือความรู้สึกนิ่มๆนวลๆนึบๆบอนๆโต้นๆตึงๆอยู่ในตัวเอง ความคิดมันสิแล่นไปว่าได้ มันสิบ่แล่นไปหาคนนั้นคนนี้มันสิบ่แล่นไปคิดนึกปรุงแต่งกับ วัตถุสิ่งของต่างๆมันสิบ่ไปคิดเรื่องอยากมีชื่อเสียงโด่งดังอยากให้คนนับถืออยากเป็นผู้เก่งกล้าสามารถ อยากเป็นผู้ดลบันดาลอยากมีฤทธิ์อยากมีเดช อยากร่ำอยากรวยมีเครื่องบินมีแบบนั้นแบบนี้อยากไปท่องเที่ยวตามอวกาศต่างๆมันจะบ่คิดไป นั่นแหละมันก็จะกลับมาอยู่ในตนเองลมหายใจนี่ความรู้สึกกลางหน้าผากนี่ บัดนี้เฮามาเทียบเอาตัวถ้าไผเฮ็ดเป็นแล้วก็ดี เทียบเอาในระหว่างเฮาอยู่ในลมหายใจกับความรู้สึกตัวนิ่มนวลนี่อยู่ในฐานที่ตั้งแห่งจิต มันเป็นสมาธิแล้ว นะเทียบเอา ตอนนี้อยู่จังซี่ มันก็สิ ทุกข์มันก็เกิดบ่ได้ความกังวลในเรื่องต่างๆก็เกิดบ่ได้เพราะว่าเฮาบ่คิดนึกปรุงแต่งไป นั่นแหละจึงว่าการทรงฌานเจริญฌานเป็นการเห็นความคิดของเจ้าของเอง ทำให้บ่อยทำมากเกิดความเคยชินจิตมันก็ตั้งมั่น จิตตั้งมั่น ก็คืออยู่ในความรู้สึกแห่งกายมันก็บ่หวั่นไหว ฝึกเอามันก็บ่หวั่นไหว บ่หวั่นไหวนี่หมายถึงว่าบ่คิดไป ในความอยากได้นั่นอยากเป็นนี่ ทุกข์มันก็เกิดขึ้นบ่ได้ มันก็บ่กังวลเรื่องต่างๆ เมื่อมันบ่คิดไป ก็เรียกว่าละ บ่คิดไปถึง ทรัพย์สมบัติต่างๆที่อยากได้ถึงเรื่องราวต่างๆที่อยากได้อยากเป็นอยากมี ต่างๆมันก็เป็นอุเบกขามันก็เลยบ่มีความร้อนกังวลอีหยัง เรียกว่าสมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่นเอาความตั้งมั่นตั้งตรงไหนตั้งตรงความรู้สึกนี่แหละ ฌานหรือสมาธิก็เป็นเครื่องประกอบกันเป็นแค่สื่ออันหนึ่ง ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อเกิดความเข้าใจในปฏิบัติซื่อๆดอกในการรู้สึกตัว นะมันสิเป็นสื่อมันซื่อๆอันนั้น บ่ต้องไปหลักการอิหยังมากเอาความจริงประสบการณ์ตัวเองคิดเอาเลย เอามาคิดมาเปรียบมาเทียบใส่กันซะก่อน แล้วคิดไปเรื่องนั้นเรื่องนี้ความกังวลเร่าร้อนเกิดขึ้นทันที แม่นคิดไปถึงสิ่งที่ได้มาอยู่แล้วหรือมีอยู่แล้ว ความกังวลก็ปนอยู่ในนั้น ว่าได้รถคันนึง ที่ถูกใจ คิดไปงามจังซั่นจังซี่ก็ยังคิดไปในความกังวลว่าย้านไปซ่อน อันนั้นขาดบ่น้ำมันขาดบ่ แอร์เสียบ่ ย้านเขาลักนี่มันก็ยังมีความกังวลปะปนกันไปทั้งๆที่ ได้สิ่งที่มีอยู่แล้วนั่นแหละ แต่ว่าถ้าเฮาอยู่กับ ลมหายใจ กับอุณาโลมจังซี่ มันก็บ่มีความกังวลอิหยังเกิดขึ้นได้ดอก แต่ความคิดมันคิดไป สติ มันก็ทันมันก็ดึงกลับขึ้นมาใหม่ เฮ็ดกลับไปเฮ็ดกลับมาสลับไปสลับมาอยู่จั่งซี้แหละ ความปล่อยความว่างมันสิคอยปล่อยความว่างของมันเองคำว่าปล่อยวางปล่อยวางก็ดี จนเกิดความเคยชินว่า บ่นำสิ่งทั้งหลายที่ตาหูจมูกลิ้นกายรูปรสกลิ่นเสียงเข้ามาคิดมานึกในความอยากได้อยากเป็นเจ้าของมัน นะอยากเป็นเจ้าของมัน มันก็บ่เกิดขึ้นเมื่อไม่คิดนั่นแหละเรียกว่าละ เพราะว่าเฮาสิ และยอดทั้งเบิดที่มารวมแล้วบ่ว่าสิเป็นฌานสมาธิสมาบัติหยังก็แล้วแต่ทุกวิธี ล้วนแล้วแต่เฮาเห็นความเกิดดับ เฮาเห็นทุกสิ่งทุกอย่าง หาความจีรังยั่งยืนบ่ได้ ทุกสิ่งทุกอย่างมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา ก็เสื่อมสลายตายเป็นธรรมดา คนเกิดตาย สัตว์เกิดตาย ทุกสิ่งทุกอย่างสร้างมาแล้ว ล้วนแล้วแต่สู่ความเสื่อม ความแตกทำลายทั้งเบิด บ่มีอิหยังคงอยู่จักอันจักอย่าง เพราะว่าเฮาเห็นความจริงตัวนี้รองรับไว้แล้ว วิปัสสนาแปลว่ารู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง มีความเกิดเป็นธรรมดา มีความแตกดับเป็นธรรมดา บ่ควรเข้าไปยึดมัน รถสร้างขึ้นมาแล้วตั้งมื้อแรก ก็นั่นแหละ ก็เริ่มพังตั้งมื้อแรก คนเกิดก็คือคนเริ่มตาย คนพบก็คือคนล้มจาก บ่ว่าสิ่งใดเกิด สิ่งนั้นก็เริ่มตายในตอนนั้น มันมีเวลาของมันอยู่แล้ว แม้โลกนี้ก็ต้องตาย โลกนี้ก็ต้องเสื่อมสลาย โลกนี้ก็ต้องดับเด้ สิว่าอิหยังกับชีวิตของพวกเฮาสั้นๆ นิดหน่อย เฮายึดสิ่งใดเฮาก็ทุกข์กับสิ่งนั้น ร่างกายตัวเองแท้ๆ ยังบ่อาจสามารถเป็นไปดังที่ตัวเองคิดไว้ อยากให้มันเป็น สิว่าเอาอิหยังกับสิ่งอื่นอันเป็นของนอกกาย ร่างกายเฮา เฮายังได้ดูแลรักษามันอยู่ตลอดแท้ๆ มันยังบ่ได้ฟังความ มันยังบ่เป็นไปตามที่เฮาอยากให้มันเป็น บ่มีผู้ใดอยากเจ็บอยากปวดท้อง ปวดหัว ปวดแข้วเด้ นี่สิ่งที่อยู่กับตัวเองแท้ๆ เนี่ย ก็ยังบ่อาจสามารถบังคับได้ ประสาหยังกับผู้อื่น ยิ่งเป็นร่างกายผู้อื่นที่เฮาอยากให้เขาเป็นดังใจเฮาแท้ๆ มันสิเป็นไปได้บ่ กายเขา ใจเขาอยู่ในกายเขา สิไปบังคับให้มันเป็นไปดังใจเฮา มันสิได้บ่ ก็บ่ได้ ให้เห็นความจริงว่า บ่อยู่ในอำนาจของเฮาที่อยากให้เป็น ผู้ใดอยากให้เป็นผู้นั้นก็เป็นทุกข์ เป็นร้อน เป็นกังวล นั่นแหละ จึงว่า ทรัพย์สมบัติทั้งหลายในโลกนี้ แม้กระทั่งเรือนร่างกายนี้ เป็นของสัตว์ ผู้ที่พ้นจากความเป็นสัตว์คือผู้พ้นจากความอยาก เบิดความเป็นสัตว์ หมดความอยาก นิพพานจึงบ่แม่นของที่ว่ายาก ถ้าเฮาเห็นความคิดตัวเองได้ มันก็สิเห็นนั่นล่ะ นิพพานก็ดี ดับแบบใด ดับความคิด หยุดความคิดปรุงแต่งในความอยากได้ อยากเป็น มันหยุดอยู่หม่องนี้ มันก็เป็นนิพพาน ดับความคิดปรุงแต่ง เย็น คือบ่มีความกังวลเร่าร้อนกับเรื่องใดๆ อีก นี่แปลว่าดับเย็นก็ได้ นิพพานนั่นน่ะ เนี่ย มันอยู่ที่เฮาเอง หนทางเข้าสู่พระนิพพาน เป็นหนทางที่ง่ายแล้ว ก็คือลมหายใจเฮาเอง ที่จริงมันก็ซ่อนเร้นอยู่ในกายเฮานี่แหละ แม่นหยังล่ะอยู่ในกาย ลมหายใจก็คือกายในกายอันหนึ่ง จึงบอกว่าทำความรู้สึกอยู่กับโพรงจมูกเจ้าของโลด เย็นออกเย็นเข้าเย็นออกอยู่ในโพรงจมูกนั่นแหละแล้วก็ตั้งความรู้สึกตัวอันเป็นเครื่องสังเกตความรู้สึกที่บ่ให้มันไปเกิดความรู้สึกพอใจกับบ่พอใจในวัตถุสิ่งของกับบุคคลผู้อื่นเรื่องราวต่างๆ เราจึงอาศัยลมหายใจนี้เป็นเครื่องนำทาง อาศัยความรู้สึกในกายเป็นเครื่องเตือนตัวเองว่าตอนนี้ความรู้สึกยังอยู่ในตนอยู่ เป็นความรู้สึกอันเป็นอุเบกขา เป็นความรู้สึกที่อุเบกขานี่เป็นเรื่องว่า นายประตูทวารหรือยามคอยจับผิด ความรู้สึกของเจ้าของเอง ถ้าความคิดมันหนีจากลมหนีจากความรู้สึกนี่ มันก็ไปอยู่กับผู้อื่นบุคคลสัตว์สิ่งของเรื่องราวต่างๆความร้อนความหนาว นะ ความรู้สึกพอใจกับบ่พอใจก็ไปเกิดอยู่กับบุคคลสัตว์สิ่งของต่างๆที่มันคิดออกไปปรุงไปแต่งไปนึกอยากเป็นอยากได้ แต่ถ้าความรู้สึกลมหายใจอยู่ในลมนี้ อยู่ในกายของเราเองกายเวทนา จิตกับผู้รู้ผู้รู้กับจิตก็คือรู้ลมหายใจก็คือรู้สึกโตนี่แหละ สภาพสภาวะต่างๆคำว่าธรรม ก็คือสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม รูปธรรมคือ วัตถุสิ่งของในโลก นามธรรมคือความคิดเราเอง นั่นแหละ คำว่า ธรรมโดยภายนอกเฮาก็ฮู้ก็เห็นคนเกิดมาตายนี่ทุกคนถ้าเกิดมาแล้วก็เห็นคนตายมามาก สัตว์ก็ตายมามาก และอากาศร้อนหนาวก็เปลี่ยนแปลงอยู่พอส่ำนี้เดี๋ยวก็ฤดูฝนฤดูร้อนฤดูหนาวเฮาก็ฮู้ก็เห็นเนี่ย ทีนี้คำว่านามธรรมคือความรู้สึกนึกคิดของเฮาเอง แต่มันก็อาศัยรูปธรรมมาเข้าสู่นามธรรมเรื่องรูปกับนาม ถ้าเฮาเฝ้าสังเกตความคิดของเฮาได้เฮาก็เห็นนามความคิดนั่นแหละไปนึกไปปรุงไปแต่งไปซ่อนไปเล่น ไปตั้งอยู่กับบุคคลที่คิดถึงคนเกลียดก็คิดถึงนี่ คนรักก็คิดถึง คนที่ ถ้าบ่มีเกลียดบ่มีรักบ่ค่อยคิดถึงเด้เพราะว่าเป็นคนที่ไม่รู้จัก ถ้ารู้จัก คือมันก็มีรักมีกับเกลียดอยู่นำกันเลยนะ แต่ว่ามันบ่ว่าอยู่นำคนสองคนดอกมันอยู่นำเฮาเองผู้เดียวที่เฮาไปปรุงไปแต่ง เดี๋ยวก็รักมั่งเดี๋ยวก็เกลียดมั่งคือพอใจมั่งไม่พอใจมั่งนั่นเอง และถ้าเฮาควบคุมความคิดของเฮามาอยู่คิดถึงลมเข้าออกอยู่ใน การทรงฌานเจริญฌานอยู่ในความรู้สึกอันเดียวมันก็ค่อยๆรู้ รู้หยังรู้ทันความคิดเจ้าของ ทันเข้าทันเข้ามันก็นิ่ง ทุกคนเคยมีความรู้สึกอย่างหนึ่งบ่ซึ่งบ่แม่นความรู้สึก ว่าง แบบบ่คิดหยังเลย อยู่ผู้เดียวนี่แหละ บ่คิดหยังเลย ตาก็เห็นไปต้นไม้ เห็นตามแดดตามลมก็เห็นไป หูก็ได้ยินเรื่องนั้นเรื่องนี้ไป แต่ว่าบ่คิดหยังเลย เคยมีบ่ นั่นแหละ ถ้าผู้ใด ทั้งๆที่เห็นอยู่ ได้ยินอยู่ แต่บ่คิดหยังเลย นี่นะ แม้กระทั่งความรู้สึกในกายก็บ่มี แม้กระทั่งลมก็บ่มี แต่ว่าบ่มีความคิดหยังเลย นี่นะ นั่นแหละยอดของมัน เมื่อถึงที่สุดแล้ว ปฏิบัติคือบ่ปฏิบัติ เป็นธรรมดาไปเบิด เป็นอีหยังสิธรรมดา บ่คิดหยังเลย นั่นแหละ มันสิเป็นเข้าไปสู่ตรงนั้นล่ะ สบายใจได้โลด ทีแรกเฮาก็อาศัยตรงนี้ซะก่อน ตรงนี้ ตรงใด ตรงลมหายใจ ตรงอุณาโลม อาศัยตรงนี้ไปก่อน เบิ่งความรู้สึกตัวเอง คือความรู้สึกนี่ที่นิ่มนวลกลางคิ้วหน้าผาก หัวเฮานี่ คืออุเบกขา ถ้ามันพ้น ถ้ามันเต็มที่ของมันไปแล้ว มันสิสะลือ ใสๆ เว้าก็เว้าซื่อๆ เว้านำผู้อื่นก็ดี ผู้ใดมาขอคำแนะนำก็แนะนำไปซื่อๆ บ่ไปมีความหวังว่าเขาต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ เขาต้องเฮ็ด บ่เฮ็ด เป็นเรื่องของเขา คือเฮาสิบ่คิดต่อเด้ แนะไปแล้ว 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 แล้วไป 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 จั่งซั้น บัดนี้เฮาอยู่คือจั่งเฮาอยู่ผู้เดียว ย่างไปตามถนนหนทาง อยู่ในระหว่างท่ามกลางป่า จั่งซี้ บ่คิดหยังเลย นี่เคยมีบ่ ตาก็เห็น หูก็ได้ยิน ก็แต่บ่คิดหยังเลย นี่แหม สบายบ่ ถ้ามีแบบนั้น บ่มีความเรากังวลอิหยัง มันบ่นึก มันบ่ปรุง บ่แต่ง มันบ่อยากได้ อยากดี อยากมี อยากเป็นหยัง มันบ่เป็นหยังเลย พร้อม บ่เป็นหยังเลย บ่คิดหยังเลย อิหยังก็เกิดขึ้นบ่ได้เด้ ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นบ่ได้ นิพพานเป็นสภาพสภาวะ ที่ว่าได้แต่เว้าว่า ว่าง ปราศจากความคิดนึก ว่างจากสิ่งที่มีจริงๆ ว่างจากต้นไม้ภูเขา ว่างจากลม ว่างจากบุคคล ว่างจากสัตว์ ว่างจากสิ่งของ คำว่าว่าง คำว่านิพพาน ดับเย็น นั่นแหละ เอา พอ